เช้าค่ะ เช้าวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ พ่อดื่มนมตอนเช้าค่ะ เฮ้ เอ้ย พ่อแข็งแรงขึ้นนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ อุ๊ย เมื่อกี้อุบิเหตุปกกระเด้ง โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก หลุดออกมาจากขาตั้งกล้อง <laughs> เราดูเบื้องหลังพ่อก่อนจ้ะ ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ สั่นสะเทือนนิดหน่อยนะคะ มันกระเด้งออกมา เออหล่นอีกแล้วว้าย ว้ายลื่น กระเด้งเอา โอ้ย โอ้ย ดีนะ อยู่ตรงที่นอน ดูด้านข้างพ่อไปก่อนนะคะ อุบิเหตุขาตั้งกล้องลื่น เนี่ย อันเนี้ยมันหล่นลง มันหลุดออกมา เหล็กมันง้างออก ลวดมันง้างออกมา ขอใส่อีกทีหนึ่งนะคะ อุ๊ย แม่มาแล้ว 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 <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อกินโอวัลติน เนี่ยแม่เอากล้วยหอมไปกินดิพ่อไม่กิน กล้วยหอมอะถุงนั้นอะ งอมแล้ว เนี่ยถุงนั้นน่ะกล้วยหอม มี 5-6 ลูก อุ้ยลื่น โอ้ยรอบนี้อุบิเหตุเยอะจังจอดับจอดับ <laughs> แม่หันมามอง ขาตั้งกล้องมันกระเด้งดึงดังดึงดัง
นอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตนา สวัสดีครับพ่อจ๋า คุณกิตนาบอกสวัสดีครับ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> จะสั่นสะเทือนหน่อยเพราะว่าตั้งขาตั้งกล้องไม่ได้นะคะ มันหลุดออกจากขา
อืม อืม แพงมาเยอะ ตัวมัน
อะไรนะพ่อ
แพงมาเยอะไว้ก่อน เราจะไปกินข้างนอก
คุณกิตนาแฟมิลี่สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวตั้งใหม่ ค่ะตั้งไอ้ตรงเหล็กนี้มันลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ้าว เนี่ยมันหลุดออกมา อ๋อ มันไม่มีไอ้นี่ แผ่นยางมันหลุดไป พ่อจ๋าหันหน้ามาหน่อย <laughs> ชี้สองนิ้วเอ๊ะกันเหรอ ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันกระเด้ง เอาหนังยางมารัดไว้
น้ำเยอะ
อย่ากินเยอะ เอ้ย เออ กินไป
ก็เจอลงเยอะ
เมื่อวานช่วงเช้านี่กินไป2 ขวดเต็มๆเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่นลื่น เอาแต่ต้องใช้มือจับอย่างเดียวแล้วเนี่ย
มองไม่ได้
เออ เออ ขาตั้งกล้อง ไอ้ตรงเนี้ยมันไอ้ตรงเนี้ย
มันมองไหม แล้วเราเทมองไม่เห็น
แผ่นยางตรงเนี้ย มันหลุดไป เนี่ย
อืม
พอใส่เข้าไปแล้วมันจะลื่น เนี่ยต้องหาแผ่นยางมาแปะ พ่อกินโอวัลตินเสร็จ แล้ว เอ็งหน้าดิ <laughs> กินนมเสร็จแล้ว แล้วก็กินกล้วย1ลูก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ มันจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้อง ไอ้ที่ ช่องเสียบกล้องมันลื่น มันแผ่นยางหลุด ไอ้แผ่น อ๋อ เทน้ำใส่แก้วไว้
อืมน้ำไม่เยอะ
เราจะรอโจ๊กพี่หนุ่ยปะเนี่ย พี่หนุ่ยซื้อโจ๊กมา
อืม
นะ
เรา
จ้ะ
อืม
เพราะว่าพ่อกินไอ้นี่รองท้องไปแล้ว โอนติ ไอ้นมกับขนมปัง
อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณกฤตนานะคะ คุณกฤตนาแฟมิลี่ที่เข้ามาทักทายพ่อขอบคุณค่ะ <laughs> พ่ออยู่สองนิ้ว เดี๋ยวพ่อจะเอนหลังเหรอ เอนหลังก่อนก็ได้นะ ไปนั่งเล่นข้างนอกไหม
อืม
ไปนั่งเล่นเตียงข้างนอกไหม
อืม
ฮะ
อืม
โอ้อยู่ในนี้ก็ไม่ได้เปิดแอร์
อืม
นะเดี๋ยวมันเอารถมาให้นะ
อืม อืม
โอเค
ระวังนะหมอ
เดี๋ยวตั้งไว้บนนี้ เดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกนะคะ
อืม
เดี๋ยวมันเอารถมาให้รอแป๊บนึง เดี๋ยวเอารถมาเอา เดี๋ยวเอารถมาให้พ่อ แล้วเดี๋ยวพ่อจะ ไปนั่งที่เตียงด้านนอก ต้องเตรียมรถก่อน ตอนนี้จะสั่นๆนะคะ มือสั่นๆ เพราะว่าขาตั้งกล้อง พัง <laughs> ต้องหาแผ่นยางมาติดกาว เปิดไฟก่อน มืดตึ๊บ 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 นี่ เดี๋ยวพ่อจะออกมาอยู่เตียงนี้นะคะ เดี๋ยวเอารถไว้ให้พ่อก่อน นี่รถพ่อจอดอยู่นี่ค่ะ รถซิ่ง รถซิ่ง อุ้ย รถซิ่งจอดอยู่นี่ เอารถไป แล้ว พ่อ รถมาแล้ว เดี๋ยวพ่อออกมานั่ง เอ้ย วันนี้เหมือนอสม.จะมานะพ่อ
อืม
แต่เขายังไม่ได้บอกว่ามากี่โมง เอ้ย ทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้า มันต้องเอาเสื้อกั๊กออกก่อน <laughs> ที่ว่าทำ อ่ะ เอ้ย อย่าดึงคอปกนั้น อาจจะเอาออกสองตัวเลยเหรอ เออ ออกสองตัวเลยก็ได้
อืม
อ่ะ ยกแขน ยกแขน
อืม
ยกแขน ยกแขน ยกแขนขึ้น
สองตัว
เอา ดู
อืม
พ่อถอดเสื้อ โอ้ใส่เสื้อเหรอสีชมพู
เอาไว้นอน
อืมจ้ะ โอเค เรียบร้อย มา เดี๋ยวเอารถมาให้อ่ะ ดูรถพ่อจอดอยู่นี่นะคะ <laughs> รถเข้ามาค่ะ รถเข้ามาค่ะ อุ้ยติดอะไร ติดอะไร
เดี๋ยวไอ้ที่
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ที่
จ้าจ้าจ้าอ่ะ นี่อ่ะ รถมาละ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไอ้ที่
จ้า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  ล็อกล้อก่อนนะ พ่อเอื้อมมือไปล็อกล้อฝั่งนู้นหน่อยเนี่ย
ต้องการรอ
มันจะไหลเปล่า นั่นน่ะล้อนั้นมันจะไหล ดูพ่อ ลูกไหวไหมลูกไหวไหมคนเก่งรถไหวไหม นั่นน่ะ อันนั้นน่ะไม่ได้ล็อกล้อน่ะ
อืม
อึบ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  ใช้แขนยันขึ้นไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งอ่ะถอยไปเลย ถอยไปเลย ถอยได้ไหมโอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวพ่อจะออกไปอยู่ข้างนอกนะคะไหนชูสองนิ้วหน่อยคนเก่ง โอ้โหคนหล่อ มันมีกระเป๋าอยู่ กำลังถอยรถนะคะ ติดประตู โอเค ถอยไป ถอยตกถอยไป ติดประตู อ่ะ อ่ะ อ่ะถอยถอย เออ ดันถอย เออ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  โอเค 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 ถอยถอยถอย จะเข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่
<laughs> อ่ะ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  <laughs> พ่อถอยไปแล้ว อุ้ย ออกมาแล้ว ไปดูแม่หลังบ้านไหม <laughs> แม่นั่งหลังบ้าน เดี๋ยวพ่อจะมาที่เตียงนี้นะคะ นี่พ่อจะมาเตียงนี้ นู่นมาแง่นั่งอยู่เนี่ยแน่
กี่โมงอะ
ตอนนี้เหรอ จะ8 โมงแล้ว อีก5 นาที8 โมง พี่ดุยเขามา8 โมงกว่ารอได้เปล่า
อืมได้
โอเค เดี๋ยวพ่อรอโจ๊กจากลูกสาวคนโตนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จะขึ้นหรือยัง?